สบายดีจ pues er ันทีหลบหนักถือและเพื่อนแข่แพงพอรขอเองกลุ่มแปดส่งมลงานนัว่าขอสารืรขขายเื่อใส่งานภายในองการสอนโดยอาจารย์เมียงบาลีละงานโดยเท่าจริซากัญญาลเท่าจามสุขวงประจันเท่าพรมเสือสุนพรข้อหนึ่งข้อสำคัญของเครือข่ายความสําคัญของครอขายมีดังนี้คือเห็ุใ้เกิดการเหวียบของการเป็นกลุ่มและสามารถเหวียกพร้อมกันได้ เห็นห้สามารถใส่ข้อมูลต่างๆห่วมกันเสริมเห็นห้องค์กรได้หักข้อมน์หลายขึ้นเห็นห้สามารถใส่สัพยา,ารกรณ์ได้กขา่าเซ็นใส่เรื่องประมวลพลรหอมกันแบ่งกัน,น,กนใส่แผมข้อมูลใส่ถึงพิมพ์ถึงพิมพ์และอุปกรณ์ราคาแพงร้อมกันได้ส่วนลดความซับซ้อนและสามารถกำหนดมาตรฐานการหักษาความปลอดภัยให้กับแผมข้อมูลต่างๆได้สะดวก ลำดับสอง 2, ประเภทของเครือข่ายเครือข่ายคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งออกเป็นสีประเภทตามพื้นที่ควบคุมการใช้งานดังนี้ 1. เครือข่ายส่วนบุคคลหรือแผนเป็นเครือข่ายที่ใส่ส่วนบุคคลเช่นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับโทรศัพท์มือถือการเชื่อมต่อ PDA กับเครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งการเชื่อมต่อแบบนี้จะอยู่ในระยะใกล้และมีการเชื่อมต่อแบบขาดสาย สองเครือข่า,ขายสปอร์ทีหรือแลนเป็นเครือข่า,ขายระอย่างใกล้ใส่กันอยู่ในบริเวณบุกวางลายอาจอยู่ในองค์เดียวกันหรืออาคารที่ใกล้กันเส้นภายในสำนักงานภายในห้องเรียนหรือมหาลัยสามเครือข่า,ขายระดับเมืองหรือแมนเป็นเครือข่า,ขายขนาดกลางใส่ภายในเมืองหรือแขวงที่ใกล้เคียงกันเส้นระบบเคเบิลทีวีที่มีสมา,สมาชิก ตามบ้านเรือนทั่วไปที่ฮาเบิงกันยูทุกมอร์ก็จดเป็นระบบเครือข่า,ขายแบบแมนคือกัน 4. เครือข่า,ขายวงกลมหรือแวนเป็นเครือข่า,ขายต่อเป็นการเชื่อมต่อเครือข่า,ขายคอมพิวเตอร์ระยะไกลซึ่งมีอยู่ทั่วโลกโดยอุปกรณ์แปลงสัญญาณเส็นโมเดมสวยในการติดต่อสื่อสารหรือสามารถนำเครือข่า,ขายท้องถิ่นม,มาเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่า,ขายระยะไกลเส็น เครือข่ายอินเทอร์เน็ตเครือข่ายระบบธนาคารทั่วโลกหรือเครือข่ายสายการบินเป็นต้น IP address เนาะ IP address มาจากอินเทอร์เน็ตโปรโตคอล address แนนแมลขประจำเ,ะเ,เครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องในระบบเครือข่ายที่ใช้โปรโตคอลแบบ TCP และ IP ถ้าเปรียบเทียบคือกันกันกบเลขเรือของเรานั่นเอง IP address ในปัจจุบันแบ่บงออกมีอยู่สองแบบคือ ไอแดเดนสี 4, และอดอนหกอเงออกเป็นหาคาดเริ่มต้นตั้งแต่คาส BC D B, และ E คาดทีนิยมแมคคา่ข้มายไอยดีแอดดรสและวร์ชันหกไอพีดตเวนแมคไมายเลขไอพีมีขนาดสามสิบสองบิตไอพีเวร์ชันสี่อหมาจากอินเทอร์เน็ตโปรโตคอลเวร์ันสถือแบ่งออกเป็นสส่ว เครื่องไม้เล็กจุดโดยแต่ละสูตรมีขนาดแ่นบิตไมายเล็กไอพีเป็นรหัสประจําเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใส่ในการเสื่อมต่ออุปกรณ์อื่นครับในระบบเครือข่าย i อพ t แดชพัชชุกแมนโปรโตคอลที่ถือพัฒนาขึ้นโดย i e t f เทีเอมาจาก The Internet ์ n t e r n e t เทอ k ์เน็ตลิง t r เเพื่อให้สามารถมี i p a d ีย e s s เพียงพอต่อองามต้องการ ในงานบรวมทั้งปรับปรุงคุณภาพและความปลอดภัยทีเลมีปัญหาการขาดแคลนไอพีเอ็วิธีแลกเปลี่ยนข้อมูลแชร์โฟลเดอร์หนึ่งให้คอมพิวเตอร์ทั้งเครื่องเสื่อมไวไฟวงเดียวกันหรือยไวไฟเสื่อมยวกันซองให้ทำการปวดไอพ d เอ็ s เวอร์ชั่นสี่ของแต่ละเครื่องมีวิธีดังนี้คลิกเข้าไปที่ Control Panel แล้วเลือกที่ Network and Internet แล้วเลือกที่ Network and Selling Center แล้วคลิกกับไปทีสื่อ Wi-Fi แล้วจะขึ้นหน้าต่างนี้แล้วคลิกกับไปที Details แล้วจะมาพ้หน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วห้างก่อจะเห็นหมายเลข IP Address นั่นคือ IP ของเราเองในกรณีที่อยากเปลี่ยนหมายเลข IP Address ใหม่ให้เลือกเข้าไปที่ Property แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้ติ๊กใส่ยู the following IP address เพื่อกำหนดค่า IP address ของตัวเองตัวอย่างการกำหนด IP เฮาจะใส่ IP c a r d C หลังจากที่เฮากดและตั้งค่า IP address รห้หร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเมนให้เฮาลองปิงหาก,กันเพื่อตรวจสอบว่าคอมชองคอมของเฮาทั้งสองเครื่องนั้นจะเห็นกันแล้วบ่เข้าไปที่บุ้งค้นหา แล้วคลิกแล้วพิมพ์เข้า่า cmd แล้วกด enter เพื่อการปิงหากันเมื่อขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้พิมพ์เข้า่า ip config แล้วกด enter เป็นคำสั่งกรวสอบ ip address หน้าต่างคองมมาไหรือ c m d นี่มันนี่มันหมาเลข ip address ของเครื่องเฮาต่อไปแม่นกันปิงหากันเมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาถือว่าเห็นตัวนี้แล้วแม่นเทา อันเห็นหมายเลข IP ของสองเครื่องที่ปิหากันแล้วต่อไปเป็นการแชร์ไฟล์ให้เขามาทีดสพีซีล้วเลือกไฟล์ที่เราต้องการแชร์ในการแชร์นั้นต้องแชร์เป็นโฟลเดอร์และโฟลเดอร์นั้นต้องยู่ช่งดีถ้าหากอยู่ส่งร็อกกี้เมนหรือว่าช่งดาวน์โหลดอาจจะพบเห็นไฟล์ที่แชร์นั่นเองการแชร์เป็นการคลิกขวาที่โฟลเดอร์ที่ต้องการแชร์จะขึ้นหน้าจานี่เรากดที่ property ล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วให้เลือกที่ s e l l i n แล้วมากดที่ s e ์แล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วให้เลือกที่ f บุ i y ย n g แล้วแอดแล้วแ e ร์เมื่อแชร์แล้วจะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมาแสดงว่าแ e ร l สำเร็จจากนั้นให้คลิกดอนได้เลยต่อไปเมการเข้าเอาไฟล์ที่เราแชร์ ให้เขาไปที p c พีและเลือกทีเน็ตเวิรแล้วให้พิมพ์ในสองคนหาขึ้นต้นด้วย s l a s สองโตแล้วตามด้วยหมายเลขไอพีแอดเดของเครื่องที่เราต้องการเอาไฟล์แล้วกด Enter เมื่อปรากฏหน้าตานี้ขึ้นมาเมนเราเห็นแล้วเนาะมีแต่บันทึกเอาได้เลยมหอนี้การรายงานของกลุ่มแปก็ได้ชินสุดตรงแล้วขอขอบใจอาจารย์